ความคืบหน้าคดีพบศพนายหมัดดลบินสันอายุ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นลูกจ้างบริษัทรับเหมางานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาถูกฆ่าฝังดิน ล่าสุดเจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้ช่วยกันลงนำรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพเก่า ซึ่งเป็นรถของนายหมัดดลขึ้นจากสระน้ำหลังจากที่ถูกคนร้ายนั้นโยนทิ้งลงไปในสระน้ำเพื่ออำพรางนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าซึ่งเข้าเก็บหลักฐานบริเวณจุดเกิดเหตุยังพบกระสอบปุ๋ยที่มีรอยเลือดตกอยู่ในป่าทางขึ้นไปยังจุดที่พบศพถูกฝังไว้คาดว่าคนร้ายนั้นจะใช้กระสอบหามศพขึ้นไปฝังรวมทั้งพบร่องรอยการต่อสู้บริเวณใต้ต้นไม้ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ถูกรุมฆ่าที่สำคัญยังพบว่าจุดที่ศพถูกนำไปขุดหลุมฝังซึ่งน่าจะใช้ท่อนไม้ในการขุดหลุมเพราะว่าหลุมนั้นไม่ลึกอยู่ติดกับที่พักพิงของแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองที่ถูกนายหน้าและผู้นำพาขนมาซ่อนไว้ในป่าขณะรอที่จะเดินทางไปยังประเทศมาเลเซียซึ่งยังมีรอยใหม่ทั้งใบไม้ที่นำมาปูรองนั่งเปลที่ผูกไว้กับต้นไม้ผ้ายางรองพื้นเศษอาหารและน่าจะเพิ่งย้ายออกไปสดๆร้อนๆจากการสอบสวนพยานแวดล้อมและประเมินเหตุการณ์ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนพุ่งเป้าไปยังกลุ่มต้องสงสัยเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่หลบหนีเข้าเมืองที่น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าฝังดินและอาจจะมีผู้นำมาทั้งคนไทยและชาวเมียนมาร่วมด้วยซึ่งเป็นไปได้ว่าขณะเกิดเหตุนายดลหมัดได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกไปตกปลาและไปหาของป่าในบริเวณนี้และเดินไปพบกับกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่หลบหนีเข้าเมืองและซ่อนตัวอยู่ในป่าและถูกแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ฆ่าปิดปากเพราะกลัวว่าจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบโดยช่วยการจับตัวและรุมทำร้ายโดยใช้เถาวัลย์มัดมือมัดเท้าและใช้ของแข็งทุบที่ศีรษะจนเสียชีวิตและขุดหลุมฝังดินใกล้กับแคมป์ที่พักและพากันหลบหนีไปเพราะจากการสอบสวนญาติไม่พบว่านายหมัดดลมีปัญหาขัดแย้งหรือมีเรื่องบาดหมางกับใครที่เป็นชาวบ้านหรือที่ทำงานปกติกลับจากที่ทำงานก็จะไปตัดแต่งกิ่งไม้มักจะออกไปตกปลาและอยู่ตัวคนเดียวไม่มีภรรยาตอนนี้แรงงานเถื่อนชาวเมียนมาจึงน่าสงสัยที่สุดหลังจากเกิดเหตุพันตำรวจเอกสัญญาทองสวัสดิ์ผู้กำกับการสภ.ทุ่งลุงและพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพร้อมชุดสืบสวนทั้งของสภ.ทุ่งลุงและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้ร่วมประชุมเพื่อแบ่งงานในการติดตามหาเบาะแสของกลุ่มผู้ต้องสงสัยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่หลบหนีเข้าเมืองโดยแบ่งงานกันลงพื้นที่สืบสวนหาข้อมูลและหาภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสของรถต้องสงสัยที่ขนแรงงานเถื่อนกลุ่มนี้ตามเส้นทางที่คาดว่าจะขับผ่านรวมทั้งประสานตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกนำไปซ่อนไว้ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียระหว่างรอข้ามแดนไปยังประเทศมาเลเซีย